จอร์จ วอชิงตัน ได้รับการเชิดชูให้เป็นกษัตริย์ แต่เขาไม่ได้ต้องการอำนาจสูงสุดนั้น แต่ตรงกันข้าม เขาได้เสนอให้มีรัฐธรรมนูญ ซึ่งกำหนดกติกาให้เอาไว้อยู่ร่วมกันในฐานะประเทศเกิดใหม่ และตอนที่เลือกตั้งผู้นำสูงสุด คือตำแหน่งประธานาธิบดี เท่ากับว่าเขาได้สถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นในสหรัฐอเมริกา เขายังเป็นประธานาธิบดีคนแรกอีกด้วย และเป็นที่รักใคร่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของชาวอเมริกัน จอร์จ วอชิงตัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เขาเป็นผู้นำทางการทหาร และนักการเมืองที่โดดเด่นของสหรัฐอเมริกา ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นระหว่าง คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เขานำสหรัฐจนได้รับชัยชนะเหนือบริเตนใหญ่ในสงครามปฏิวัติอเมริกา ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพภาคพื้นทวีปใน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม และรับผิดชอบการร่างรัฐธรรมนูญใน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ดำรงตำแหน่งเมื่อ คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จนถึง คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด วอชิงตันเป็นผู้นำการสร้างรัฐบาลแห่งชาติที่เข้มแข็ง และมีการคลังที่ดีซึ่งวางตนเป็นกลางในสงครามที่ปะทุขึ้นในยุโรป ปราบปรามกบฏ และได้รับการยอมรับจากชนอเมริกันทุกประเภท รูปแบบความเป็นผู้นำของเขาได้กลายมาเป็นระเบียบพิธีของรัฐบาล ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมานับตั้งแต่นั้นอาทิ การใช้ระบบคณะรัฐมนตรีและการปราศรัยในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ วอชิงตันได้รับการยกย่องทั่วไปว่าเป็นบิดาแห่งประเทศของเขาด้วย ในคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐสภาอาณานิคมได้แต่งตั้งวอชิงตันเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพปฏิวัติอเมริกัน ปีถัดมาเขานำทัพขับไล่กองทัพอังกฤษออกจากบอสตัน เสียนครนิวยอร์กข้ามแม่น้ำเดลาแวร์ในนิวเจอร์ซีย์ และสามารถรบชนะข้าศึกซึ่งยังไม่ทันตั้งตัว และในปลายปีเดียวกันผลของยุทธศาสตร์ที่เขาใช้ทำให้กองกำลังปฏิวัติอเมริกันสามารถยึดกำลังรบสำคัญของอังกฤษสองแห่งที่ซาราโตกาและยอร์กทาวน์ด้วยการเจรจากับสภาอาณานิคมทั้ง สิบสาม รัฐอาณานิคมและพันธมิตรฝรั่งเศส วอชิงตันได้รวบรวมกองทัพอันไร้ผู้นำและชาติอันอ่อนแอให้เป็นปึกแผ่นท่ามกลางภยันตรายจากความแตกแยกและความล้มเหลว หลังสงครามยุติในปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่สามตรัสถามวอชิงตันว่าจะทำอะไรต่อไป และทรงได้รับข่าวลือมาว่าวอชิงตันจะกลับไปยังบ้านไร่ของตนเอง ทำให้มีพระราชกระแสว่าถ้าทำเช่นนั้นเขาจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งวอชิงตันก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสมถะอย่างชาวไร่จริงๆที่เมาท์เวอร์นอน อันเนื่องมาจากบทบัญญัติว่าด้วยสมาพันธรัฐที่ร่างขึ้นมานั้นไม่เป็นที่พอใจโดยทั่วกัน ในปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด วอชิงตันจึงเป็นประธานการประชุมฟิลาเดลเฟียเพื่อร่างรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา และในปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ก็ได้รับเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา โดยเขาได้สถาปนาจารีตและวิธีการบริการหลายอย่างเกี่ยวแก่องค์กรของรัฐบาลใหม่ในการนี้ เขาแสวงหาลู่ทางสร้างชาติที่สามารถธำรงอยู่ในโลกอันถูกฉีกเป็นชิ้น เพราะสงครามระหว่างอังกฤษฝรั่งเศส วอชิงตันได้มีประกาศความเป็นกลางใน คศ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งวางรากฐานการงดเว้นไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้งกับต่างชาติ เขายังได้รับการสนับสนุนแผนจัดตั้งรัฐบาลกลางที่เข้มแข็ง โดยวางกองทุนเพื่อหนี้สินของชาติ ส่งผลให้เกิดระบบภาษีที่มีประสิทธิภาพ และนำไปสู่ธนาคารแห่งชาติในที่สุด เนื่องจากวอชิงตันเลี่ยงที่จะไม่ก่อสงครามกับอังกฤษ ทศวรรษแห่งสันติสุขจึงมีขึ้นด้วยสนธิสัญญาเจในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า อันได้รับสัตยาบันไปด้วยดีเพราะเกียรติภูมิส่วนตัวของวอชิงตัน แม้ว่าสนธิสัญญานี้จะถูกต่อต้านอย่างหนักจากโทมัส เจฟเฟอร์สันก็ตาม ในทางการเมืองนั้นถึงแม้ว่าวอชิงตันมิได้เข้าร่วมพรรคสหพันธรัฐนิยมอย่างเป็นทางการ แต่เขาก็สนับสนุนโครงการต่างๆของพรรค ทั้งยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสำหรับพรรคด้วย เมื่อเขาพ้นจากตำแหน่งได้มีสุนทรพจน์แสดงคุณค่าของระบอบสาธารณรัฐ และเตือนให้ระวังความแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ความนิยมถิ่น และมิให้ร่วมสงครามกับต่างชาติ ด้วยผลงานอันอุทิศให้แก่ชาติบ้านเมือง วอชิงตันจึงได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญทองแห่งสภาคองเกรส เป็นบุคคลแรกเขาถึงแก่กรรมในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โดยเฮนรี่ลีสดุดีวอชิงตันในพิธีศพว่า ในยามรบยามสงบและในหัวใจของเพื่อนร่วมชาติ เขาคือที่หนึ่งสำหรับอเมริกันชนชั้นปวง และนี่คือประวัติส่วนหนึ่งของชายที่มีชื่อว่าจอร์จ วอชิงตัน หากท่านชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ